สวัสดีงามๆค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนปูนาไทยค่ะ ปูนาไทยในต่างแดนค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ปูนาบ่ได้ไปอันทำงานความสะอาดค่ะ ปูนาจะมาทำความสะอาดบ้านที่ตัวเองอยู่ค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ปูนาจะมาเก็บพวกตกแต่งคริสต์มาสค่ะ นี่ตกแต่งมามันก็เลยปีใหม่มาแล้วก็เลยจะได้เวลาเก็บค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะ มาปูนาจะมาเก็บนะคะเพื่อนๆ เก็บไปแล้วปีไหนปีใหม่ค่อยมาตกแต่งใหม่ค่ะมามาเก็บกันนะคะ เก็บพวกเนี่ยของพวกนี้ สวัสดีงามๆค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนปูนาไทยค่ะ ปูนาไทยในต่างแดนค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ปูนาบ่ได้ไปอันทำงานความสะอาดค่ะ ปูนาจะมาทำความสะอาดบ้านที่ตัวเองอยู่ค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ปูนาจะมาเก็บพวกตกแต่งคริสต์มาสค่ะ นี่ตกแต่งมามันก็เลยปีใหม่มาแล้วก็เลยจะได้เวลาเก็บค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ มาปูนาจะมาเก็บนะคะเพื่อนๆ เก็บไปแล้วปีไหนปีใหม่ค่อยมาตกแต่งใหม่ค่ะมามาเก็บกันนะคะ เก็บพวกเนี่ยของพวกนี้ตกแต่งสารพัดอะไรพวกนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ย เก็บไปเก็บไปแล้วก็ปีใหม่แล้วก็มาตกแต่งใหม่ค่ะ ตกแต่งใหม่นะคะ ปีหน้า สมัยก่อนเด้อพี่น้องเด้อสมัยก่อนนี่ข่อยขยันข่อยขยันพี่นะข่อยขยันแบบตกแต่งสมัยนี่ข่อยขี้คร้านขี้คร้านพี่น้องข่อยเมื่อยเก็บพี่น้อง ของอยู่ในตรงในตู้นี่ก็บ่ค่อยได้ใส่ดอกบ่ค่อยได้ใส่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันสมัยก่อนนี่จัดปาร์ตี้บ่อยๆจัดปาร์ตี้ดูดูสมัยสมัยนี่ขี้คร้านขี้คร้านพี่น้องข่อยขี้คร้านจัดปาร์ตี้ค่ะพี่น้อง มันเมื่อยเฒ่ามาแล้วมันเมื่อย นี่เห็นไหมเวลาว่างอันบ่ได้ไปทำงานความสะอาดบ้านก็ทำงานความสะอาดบ้านเจ้าของที่เจ้าของอยู่ปัจจุบันเพื่อนๆค่ะ โอ้ยผู้ใดว่าอยู่เมืองนอกสบายบ่แม่นเด้อพี่น้อง เมืองนอกบ่สบายเด้อจ้ะผู้ใดว่าอยู่เมืองนอกสบาย มันบ่ได้สบายอย่างว่าเด้อพี่น้องเด้อจานนี้ก็เป็นจานพวกไอสำหรับเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ซื้อมาแต่ว่าไม่เคยใช้ค่ะเอามาโชว์อย่างเดียวอย่างมันเก่า เอามาโชว์อย่างเดียวพี่น้อง แต่ก่อนผัวไทยบ่มีไผมาตั้งคำถาม พอเป็นมาดามคำถามจากมาแต่ใส โอ้ยนี่เห็นบ่ เก็บไปนะคะเก็บเก็บเก็บค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาจัด อันนี้ก็คือพวกจานสำหรับรองค่ะเพื่อนๆ ปิดตู้ไปก่อนก่อนที่เราจะชนมันแตก เพราะเราเป็นคนซุ่มซ่ามกว่าเป็นคนซุ่มซ่ามพี่น้องกว่าเป็นคนไม่ค่อยเรียบร้อยมาค่ะโอเคตอนนี้เราก็จัดอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะจัดโต๊ะนะคะเพื่อนๆ เราก็จัดโต๊ะนะคะใกล้เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆใกล้เสร็จแล้ว อันนี้คือคริสตัลเป็นอะไรที่ตัวเองชอบมากเป็นคนชอบคริสตัลนะคะเพื่อนๆ ไปเห็นคริสตัลอยู่ที่ไหนโอ้ยเป็นคนชอบคริสตัลเพื่อนๆค่ะ ชอบมากนะคะคริสตัลเนี่ย เป็นอะไรที่แบบของโปรดเลยนะคะ จัดให้มันสวยงามนะคะ จัดเสร็จก็ไม่เคยมานั่งค่ะ จัดดูให้สวยงามแบบนั้นแหละค่ะเพื่อนๆ ให้ดูแบบบ้านมีสีมีสันค่ะ โอเค นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆมาดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การจัดโต๊ะอาหารเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาตกแต่งเทียนกับเพื่อนๆอันนี้คือเทียนนะคะ สำหรับ เทียนขาวค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้มาดูใกล้ๆนะคะ ว่าการตกแต่งโต๊ะอาหารของปูนาจะเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะโต๊ะอาหารค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆเทศกาลคริสต์มาสผ่านไปนะคะเราก็เข้ามาหมวดปกติค่ะเพื่อนๆการตกโต๊ะอาหารนะคะ แบบ ไม่มีเทศกาลแล้วนะคะเราก็จัดโต๊ะอาหาร แบบ ปกติแล้วค่ะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะการจัดโต๊ะนะคะ ง่ายๆนะคะไม่ต้องยุ่งตั้งยาก จัดพอให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆปูนาเป็นคนมักคริสตัลค่ะเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบคริสตัลนะคะ ไม่ต้องหรูหราหมาเห่าอะไรจัดพอให้มันแบบดูเป็น น่านั่งก็พอนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะนี่ค่ะมาฝากเพื่อนๆนะคะว่าการจัดโต๊ะของปูนา จัดแบบง่ายๆนะคะเรียบง่ายนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะก็เอามาฝากเพื่อนๆนะคะอันนี้ก็คือ บ้านของปูนากับเพื่อนๆ ที่โชว์อยู่ในตู้นะคะเพื่อนๆมีแต่คริสตัลค่ะปูนาไปประเทศไหนก็ตามปูนาจะซื้อคริสตัลติดตัวมานะคะเพื่อนๆอันนี้นะคะตัวนี้มาจากเยอรมันนะคะ ตอนไปเยอรมันก็หิ้วติดตัวมากับเพื่อนๆหนักมากนะคะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ย คริสตัลนะคะมาจากเยอรมันนะคะ โดยการอ่ามันหนักจริงๆนะคะแต่ว่าปูนาไม่ได้ขนมาเองนะคะเพราะว่าสามีเขาไปทำงานทางหน่วยงานของสามีเขาขนเครื่องบินมาให้นะใส่เครื่องบินมาให้นะคะ ตอนที่สามีทำงานนะคะแล้วก็ ของที่ตรงนี้นะคะ ก็จะมาจาก มาจาก แถบแถบยุโรปเหมือนกันค่ะเพื่อนๆแล้วก็ไอ้มุมนี้ก็เหมือนกันค่ะเพื่อนๆมุมนี้จะมาจาก ไอซ์แลนด์ก็มีนะคะ มาจากเดนมาร์กก็มีนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาจาก อูอันนี้อันนี้ก็มาจากเยอรมันนะคะซื้อมาจากเยอรมันค่ะอันนี้ มาจากเยอรมันเยอะนะได้ของมาจากเยอรมันเยอะนะคะแล้วก็ส่วนตู้นี้นะคะเพื่อนๆก็ มาจาก ไอซ์แลนด์ด้วยมาจาก ประเทศไหนที่เราไปเราก็จะซื้อมามันหลายประเทศเนาะ แล้วก็ มาจากอเมริกาก็มี นี่ อันนี้คือไอเครื่องลายครามนะคะที่ปูนา ซื้อมาจากประเทศไทยซื้อมานานมากซื้อมายี่เกือบสามสิบปีแล้วนะคะตอนนั้นซื้อมาชุดนี้ทั้งหมดนี้ซื้อมาประมาณ อุ้ยน่าประมาณอุ้ยหลายพันอยู่นะ ซื้อมาตอนนั้นอ่ะเกือบห้าพันอยู่นะไม่ถูกนะไม่ใช่ถูกๆนะ นี่ชุดเนี้ยแพงเหมือนกันนะไม่ใช่ถูกๆนะซื้อมาตอนนั้นตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วราคานะคะเนี่ยชอบเป็นคนชอบคริสตัลนะคะบ้านของปูนานี่เปิดประตูเข้ามามีแต่คริสตัลนะคะนี่ก็ก็เอามาให้ดูกันนะคะ ชอบแบบจัดบ้านแบบคนสไตล์บ้านสมัยคนก่อนสมัยเก่า สมัยนี้เขาไม่ค่อยจัดกันอย่างนี้แล้วส่วนมากก็จะใช้แบบ modern modern นะคะซื้อเครื่องเฟอร์นิเจอร์แบบง่ายๆเวลาเขาย้ายแล้วก็ไปง่ายแต่ปูนาเป็นคนชอบชอบแบบของโบราณโบราณค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเพื่อนเอามาฝากนะคะเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะการจัด โต๊ะอาหารของปูนาค่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่ เข้ามาติดตามให้กำลังใจขอบคุณสำหรับคอมเมนต์สร้างสรรค์สำหรับดาวสำหรับมิตรภาพที่ดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ